สวัสดีค่ะแพรวอีซูซูลำปางค่ะแพรวเป็นเซลล์นะคะประจำอยู่ที่สาขาไฮเวย์ข้างบิ๊กซีลำปางนะคะหาแพรวง่ายนิดเดียวนะคะคุณมาที่บิ๊กซีนะคะสาขาที่แพรประจำอยู่ติดกับบิ๊กซีนี่เองนะตรงข้ามกับสาขาที่แพรประจำอยู่นะคะเป็นแมคโครลำปางนะคะและด้านหลังนะโชว์รูมของแพรก็เป็นขนส่งจังหวัดลำปางนะคะหากันง่ายนิดเดียวหาไม่ยากนะคะหากว่าคุณมาจากอำเภออะไรจังหวัดไหนก็ตามมาอยู่ที่ขนส่งนี้แล้วนะคะแล้วคุณบอกว่าอยากจะรู้ว่ารถอีซูนะคะใหม่ป้ายแดงของเราตัวล่าสุดเนี่ยเป็นตัวไหนราคามายังไงนะโปรโมชั่นเขามีอะไรบ้างมาหาแพรวได้นะคะที่โชว์รูมนี่นะหรือหากคุณนะคะไม่สะดวกมาบอกแพรวเดี๋ยวแพรวจะไปรับคุณเองและใครนะคะที่อยากทดลองขับนะคะเรามีรถทดลองขับให้คุณทดลองขับไม่ว่าจะเป็นเครื่องพันเก้าเครื่องสามพันไม่ว่าจะเป็นรถมิวเอ็กหรือว่ารถกระบะนะคะหรือคุณจะเป็นเกียร์ออโต้หรือว่าเกียร์ธรรมดานะคะคุณสามารถนัดหมายเราได้นะคะหากคุณไม่สะดวกมาทดลองขับที่โชว์รูมนะคะก็บอกกับแพรวนะเดี๋ยวแพรวจะนำรถนะคะไปให้คุณทดลองขับที่บ้านหรือที่ทำงานถึงที่เลยนะจ๊ะโอเคนะมาดูกันว่าวันนี้แพรมีรุ่นไหนนะมีตัวไหนพามาชมนะคะแล้วไปดูโปรโมชั่นกันและใครเป็นเจ้าของค่ะไป นี่เลยจ้าตัวนี้เป็นแคป หนึ่งจุดเก้า เอส ดี เอ เกียร์ออโต้นะจ๊ะทุกคนนี่วันนี้นี่ได้ส่งมอบเกียร์ออโต้ล้วนๆเลยนะทั้งหมดเลยนะคะตัวนี้นะคะกระจังหน้าของเขาเป็นกระจังหน้า double dimension นะเป็นรถปี สองพันยี่สิบสามนะจ๊ะตัวนี้สีเทาแลมโบนะคะทุกคนนะแล้วข้างล่างนี่ค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นไฟเลี้ยวตัวนี้ก็เป็นตัวที่ให้เรานะคะสามารถเพิ่มไฟตัดหมอกได้นะคะเป็นล้อกระทะติดแม่จากโรงงานนะคะตัวนี้เป็นขอบสิบห้านะลูกค้าส่วนมากนะคะจะชอบออกรุ่นนี้ออกไปแต่งแม็กซิ่งนะคะแนะนำไปค้าขายนะสำหรับใครที่กำลังมองหารถราคาเบาๆนะคะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดแล้วหรือคุณจะมาเลือกเป็นเกียร์ออโต้หรือเกียร์ธรรมดาก็ได้นะคะแพรก็ขอแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยตัวนี้ราคาเบามากๆเลยนะจ๊ะตัวนี้นะแพรก็ให้ฟิล์มเซรามิกรอบคันบานหน้าเต็มเช่นเคยนะคะมีกระสาดให้นะคะติดให้จากโรงงานเบาะแคปให้เรียบร้อยแล้วนะคะนี่นะคะภายในเป็นสีดำนะจ๊ะนี่ดูแลง่ายนะคะดูแลง่ายถ้าเป็น เอส ดี เอ นะคะตัวนี้จะมีหน้าจอติดมาให้จากโรงงานแล้วนะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้จ้านี่ เกียร์ออโต้ของเรานะคะของ เอส ดี เอ ก็มีทั้งสี่ประตูแล้วก็ทั้งแคปนะคะตัวนี้เป็นรถตัวแคปนะคะมีเกียร์ออโต้แบบนี้มาให้ด้วยนะทุกวันนี้นะเกียร์ออโต้สมัยก่อนเนี่ยมันจะอยู่ในรุ่นท็อปนะรุ่นตัวท็อปเท่านั้นนะถึงจะได้เห็นเกียร์ออโต้แต่ปัจจุบันนี้พี่น้องที่ใช้รถอีซูเนี่ยเขาก็นิยมใช้เป็นเกียร์ออโต้กันเยอะมากๆนะคะทำให้นะผู้ผลิตก็ได้ผลิตนะเกียร์ออโต้มานะในรุ่นที่ราคาเบาๆเนี่ยก็มาให้กับลูกค้าได้เลือกด้วย นี่ติดมาให้จากโรงงานแล้วนะคะสำหรับกล้องหลังนะคะเนี่ย นะ ตัวนี้มือจับจะเป็นสีดำด้านนะคะตัวนี้มือจับเป็นสีดำด้านนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวมือจับตรงประตูเปิดนะคะหรือมือจับฝาท้ายด้านหลังแบบนี้นะคะขาดไม่ได้เลยก็คือสติกเกอร์ของแพรวอีซูลำปางนะครอบครัวแพรวจะต้องติดสติกเกอร์ตัวนี้ไป เพราะแพ้ความสำคัญมากกับการติดต่อสื่อสารนะว่าคนของแพ้ยังติดต่อแพ้ได้ตลอดเวลาหากเขารับรถไปแล้วแล้วเขามีปัญหานะคะจะต้องติดต่อหากันได้ตั้งแต่แพลอยู่ที่นี่นะสิบสี่ปีแล้วแพลใช้เบอร์เดิมนะคะเพราะแพลให้ความสำคัญมากกับเรื่องนี้เพราะแพลเคยเจอนะเวลาไปซื้อสินค้าอะไรบางอย่างมานะคะพอหลังการขายสินค้าเรามีปัญหาแล้วติดต่อใครไม่ได้เลยนะเพราะงั้นนะถ้าคุณออกรถกับแพลแล้วคุณจะไม่ได้เจอเหตุการณ์นั้นแน่นอนนะจ๊ะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็นตัวกระจกมองข้างปรับไฟฟ้านะคะตัวนี้ก็เป็น central lock นะแล้วก็กระจกไฟฟ้านะคะขึ้นลงไฟฟ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะและนะคะตัวนี้ก็จะมีตัวควบคุมเครื่องเสียงติดมาให้จากโรงงานนะคะติดอยู่ตรงพวงมาลัยด้านซ้ายมือมาให้เรียบร้อยแล้วนะที่เพิ่มมาสามอย่างนะคะก็คือจะมีหน้าจอนะติดมาให้จะมีตัวควบคุมเครื่องเสียงตรงนี้ติดมาให้และจะมีกล้องหลังติดมาให้ลูกค้านะสำหรับรถปี สองพันยี่สิบสาม ของตัว เอส ดี เอ นะจะบอกให้นะคะช่วงนี้นะคะฝุ่นนะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า นะคะโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ย ฝุ่นเยอะมากๆนะคะฝุ่นเยอะมากนะคะและรถอีซูซุของเรานะคะพวกคุณรู้หรือยังว่ารถอีซูซุของเราทุกรุ่นเลยนะคะมีนะคะตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะคะนี่นะคะนี่ถ้าคุณจะเลือกรถใหม่สักคันนะคะเลือกรถดีๆสักคันเนี่ยนะคะดีกับทั้งสุขภาพตัวเองนะคะแล้วก็ดีกับทั้งเงินในกระเป๋าของคุณเนี่ยนะก็เลือกอีซูซุนี่เลยนะจ๊ะมีตัวกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า กับลูกค้าด้วยนะนี่นะคะตัวนี้เปิดแคปได้นะคะเปิดแคปได้นะคะถ้าใครนะคะกำลังมองหารถนะคะเปิดแคปนะคะสักคันราคาเบาๆนะคะถ้าเป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ที่เป็นตัว S เกียร์ธรรมดานะคะราคาเริ่มต้นที่ หกแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะสำหรับตัวนี้นะคะราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะรถมีกับลูกค้าเลือกทั้งหมดสามสีด้วยกันมีสีเทาแลมโบที่ท่านได้เห็นอยู่ตรงนี้นะคะแล้วก็สีบรอนซ์เงินและสีขาวนะ หกแสนแปดหมื่นสองพัน เป็นสีลูไซส์ก็คือสีเทาแลมโบนะคะและสีบรอนซ์เงินส่วนสีขาวนะคะราคาจะเบาจากตัวนี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนะคะและนะคะโปรโมชั่นของเขาวันนี้นะคุณจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะคุณจ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้นะทักหาแพ้ได้เลยนะคะอยากได้สวยๆแบบนี้จ่ายเงินเท่าไหร่ก็ได้นะคะรถคันนี้นะคะเป็นรถของน้องกัญภาพรนะคะน้องกัญภาพรอายุ ยี่สิบ เมื่อมกราคมหกหกที่ผ่านมานี่เองนะคะผ่านอายุ ยี่สิบ มานะคะสดๆร้อนๆเลยนะคะสองเดือนที่ผ่านมานี่เองนะคะแล้วสำหรับคันนี้นะคะลูกค้ารับรถเป็นเงินสดนะจ๊ะนี่นะคะ หกแสนแปดหมื่นสองพัน บาทนะคะกับรถใหม่ป้ายแดงนะคะแต่ถ้าคุณนะคะบอกว่าอยากจะผ่อนนะคะใช้เงินออกรถเริ่มต้นที่เท่าไหร่ก็ได้นะคะแค่คุณบอกมาว่าคุณอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงแค่คุณบอกมาว่าคุณอยากได้รถใหม่สักคันไปสร้างอาชีพแค่คุณบอกมาว่าคุณอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงนะออกไปแต่งซิ่งนะออกไปขับเท่ๆนะให้คนเขามองนะคะก็ทักหาแพลได้เลยนะคะตัวนี้นะใช้เงินออกรถเท่าไหร่ก็ได้นะจ๊ะมีทั้งเกียร์ธรรมดาให้กับลูกค้าได้เลือกแล้วก็เกียร์ออโต้มีทั้งเครื่องพันเก้าและเครื่องสามพันให้กับลูกค้าได้เลือกคุณสามารถเลือกได้และรถรุ่นนี้นะคะคุณสามารถนำไปติดตั้งตู้ทึบได้ไปทำขนส่งโลจิสติกนะคะไปทำรถร่วมได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่อง สามพัน หรือเครื่องพันเก้าไม่ว่าจะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาหรือว่าเกียร์ออโต้นะจ๊ะนี่นะทักหากันได้เลยนะคะอยากได้สวยๆแบบนี้หรือว่าคุณนะคะรู้ว่าญาติพี่น้องของคุณหรือคนรู้จักของคุณนะคะอยากจะได้รถใหม่ป้ายแดงสักคันแต่ไม่กล้าจะไปปรึกษาที่ไหนแต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นยังไงนะไม่รู้ว่าจะวางแผนกับตัวเองยังไงดีนะทักหาแพรได้เลยนะจ๊ะตัวนี้ออกรถเท่าไหร่ก็ได้นะคะ หนึ่ง จุดเก้า เอส ดี เอ เนี่ยเกียร์ออโต้จ้ะก็สุดท้ายแล้วนะคะใครอยากได้สวยๆแบบนี้นะออกรถเท่าไหร่ก็ได้ทักหาแพรวได้เลยนะคะรถมีให้กับลูกค้าเลือกทั้งเกียร์ออโต้และเกียร์ธรรมดาเครื่องพันเก้าเครื่องสามพันมีใครคุณได้เลือกนะคะหรือว่าคุณอยากได้นะคะพร้อมกับตู้ทึบนะออกไปนะคะเพื่อไปสร้างรายได้เพื่อไปสร้างเงินนะคะก็สามารถทักหาแพรวได้เลยนะจ๊ะไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากเซลล์ไหนมาไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากที่ไหนมาไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากอะไรมาไม่ว่าคุณจะผิดหวังจากโชว์รูมไหนมาก็ตามอย่าบอกว่าคุณทำไม่ได้ถ้ายังไม่คุยกับแพรวอีซูซุลำปางนะคะแพรวเองนะคะแพรวเป็นเซลล์ออนไลน์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่รับลูกค้าหน้าร้านนะคะถ้าว่าอยากจะให้แพรวดูแลหรืออยากปรึกษาการออกรถใหม่กับแพรวสามารถทักหาแพรวได้ทุกช่องทางบนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook ไม่ว่าจะเป็น TikTok ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็น Google search หาแพรวอีซูซุลำปางแล้วคุณจะเจอเซลล์คนนี้อยู่บนนั้นนะจ๊ะและนะคะแพรวเองนะคะเป็นเซลล์ที่ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แพรวเองนะคะเป็นเซลล์ที่ลูกค้าบอกต่อนะคะยอดขายของแพรวมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ คือลูกค้าบอกต่อทั้งสิ้นถ้าคุณนะคะอยากจะรู้ว่าลูกค้าทำไมบอกต่อกันจังลูกค้าทำไมกลับมาซื้อซ้ำซื้อแล้วซื้ออีกกับแพรวจังนะคุณทักหาแพรวแล้วคุณจะรู้นะว่าทำไมพวกเขาถึงกลับมาโอเคนะคะวันนี้ก็น่าจะพอเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะคิดถึงอีซูต้องแพรวเด็ดทุกคันดันทุกเกตถ้าว่าคุณให้ค่าสิ่งนั้นเหมือนกับแพรวนะคะรับรองได้ว่าถ้าคุณเลือกแพรวแล้วคุณจะไม่ผิดหวังและไม่เสียใจแน่นอนโอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย